ไม่กลัว เรามีตัวสูตรใบคำชูจะกลัวอะไร เออเฮ้อยังไงล่ะพี่ ไปกันต่อเลยแล้วกันครับผมมีของหมุนสุดท้ายรอลุ้น scatter นะ มันก็ล่อหน้าล่อตามาแล้วจ้ะพี่จ๋ามาแล้วจ้าเห็นหรือยังเนี่ยจะไปกลัวอะไรเปอร์เซ็นต์เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ที่สีเขียวเราก็แค่เล่นตามเปอร์เซ็นต์แค่นั้น ไม่ได้ยากเลยค่ะ ไปกันต่ออีกของหมุนสุดท้ายนะจ๊ะสำหรับนักมวยของเรา ปืดปาดปาดปูน ปารุนปารินปาราน <laughs> อ่ะอีกสองหมุนสุดท้ายจ้าสำหรับ bet ห้าสิบของเรา ไหลไปต่อได้เลยครับกระโดดมาในรอบนี้โอ้โหไวมา combo สวยจัดจ้าอีกหนึ่งหมุนฟรีสุดท้ายนะพี่ combo ไฟลุกไฟลั่นไฟระบงไฟระเบิดมาแล้ว <laughs> ไป
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านด้วยเนาะจ้าวันนี้ก็มาเจอกันกับน้องนักมวยกันก่อนเลยละกันนะคะมาทุนที่ร้อยเก้าเก้านี่จ้าขอเริ่มต้นที่ bet หนึ่งบาทสิบหมุนกันก่อนเลยละกันนะจ๊ะพี่ๆใครที่เข้ามาแล้วอยากเล่นอยากตามก็คลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะเป็นลิงก์ที่น้องปักหมุดเท่านั้นเลยนะคะที่นี่เป็นระบบ auto ราคาพี่ขา สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำ turn นะพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากตามวันนี้เราจะมีตัวสูตรแจกให้ฟรีแล้วก็มีเทคนิคแนวทางการเล่นให้ด้วยพร้อมเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ฟรีนะจ๊ะ อ่ะไปกันต่อเลยแล้วกันนะรอบนี้ขอเพิ่มไปที่ bet สิบบาทกันก่อนเลยละกันนะจ๊ะพี่เพราะว่าวันนี้ก็บอกเลยว่าเปอร์เซ็นต์สำหรับเกมน้องนักมวยก็อยู่ที่แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะพี่ขาเปอร์เซ็นต์ก็กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยจ้า เข้าฟรีมาก่อนเลยนะรอบนี้แปดหมุนสำหรับน้องนักมวยของเรานะคะพี่ขาเห็นหรือยังบอกเลยว่าปังแค่ไหนสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากเข้ากลุ่มพี่สามารถทักน้องมาได้เลยนะคะที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เท่านั้นที่ลิงก์ที่น้องปักหมุดเท่านั้นใครที่รู้ตัวเองแล้วว่าเล่นแล้วไม่เคยได้กำไรนะคะเล่นที่ไหนแล้วไม่เคยปังก็ทิ้งมันไปได้เลยเราก็ได้ลองแล้วนะคะว่ามันไม่แจกมันไม่แตกแล้วก็หาที่ใหม่หาที่ที่มันดีๆหาที่ที่มันแบบบอกเลยว่าพี่ที่เนี่ยเป็นระบบ auto นะคะพี่ขาเร็วไม่มีขั้นต่ำด้วยไม่ติด turn ด้วยแล้วที่นี่บอกเลยเราจะมีตัวสูตรแจกให้ฟรีเป็นสูตร เอ ไอ บอกอัตราการชนะเกมแจกเกมแตกถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวใครอยากรับสูตร เอ ไอ ตัวนี้สามารถเข้ามารับกันได้เลยที่ใต้ลิงก์นะจ๊ะพี่พี่จ๋า ที่ใต้คอมเมนต์ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ลิงก์ที่ปักหมุดเท่านั้นแจกให้ฟรีนะคะพี่นะรีบเข้ามารับได้เลยจ้ะพี่เออใครเร็วใครได้ใครทันได้กำไรไปก่อนนะจ๊ะพี่ใครช้าบอกเลยว่าช้าแล้วช้ากว่าคนอื่นนะเออช้าแล้วหมดอดนะจ๊ะมา scatter ในรอบนี้เข้ามาสามตัวนะจ๊ะพี่พี่จ๋าเข้ามาเลยจ้ะแปดหมุนฟรีแปดหมุนฟรีสำหรับน้องนักมวยในรอบนี้นะจูนะจีนะจ๊ะไปกันต่อเลยครับผมอีกห้าหมุนสุดท้ายสำหรับ bet สิบบาทนักมวยมากระโดดมาปึ้งป้างป้อง <laughs> เออมาแล้วจ้ะพี่ไอแดงกับไอ้น้ำเงินไอแดงมันเป็นนักสู้ <laughs> แล้วก็ไอ้น้ำเงินมันคืออะไร <laughs> เอา combo combo วายมาแล้วจ้ะพี่นะรอบนี้ไอแดงมาพี่ combo มาอีกแล้วสวยจัดปารัดบอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เอาไปกันต่อเลยละกันวายมาสี่ตัวอีกแล้วยังไงท่านผู้ชม เงินรางวัลรวมในรอบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าสองร้อยสามสิบเจ็ดบาทจ้ะสองร้อยสามสิบเจ็ดบาทอย่างสวยๆได้มาแป๊บปุ๊บแป๊บปั๊บโอ้โหได้มาแล้วว่าเกือบพันนะแก แป๊บเดียวเองอ่ะเดี๋ยวจะไป bet เจ็ดบาทแล้วกันนะคะพี่ขาเดี๋ยวน้องจะไล่ bet ต่ำๆให้ดูเผื่อบางคนที่ชอบอยากเล่น bet ต่ำๆเดี๋ยวมาเล่นให้นะคะพี่ขาบางคนก็อยากเล่น bet สูงเพราะว่าบางคนก็ใจร้อนไป bet ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบก่อนแต่ต้องดูเปอร์เซ็นต์นะพี่ถ้าเปอร์เซ็นต์มันมาให้สูงเราก็สามารถเล่นได้พี่ต้องดูในตัวสูตรด้วยไม่ใช่ว่าเราจะเพิ่ม bet ตอนไหนก็ได้นะ อ่าแนะนำให้เล่นเปอร์เซ็นต์สีสีน้ำเงินนะคะพี่ขาแล้วก็สีเขียวนะเล่นได้ตามได้หมดเลยค่ะพี่อันนั้นคือเกมที่มันอยู่ในช่วงเวลา bonus time ก็สามารถเล่นกันได้นะคะพี่นะใครอยากตามก็รีบตามนะคะพี่ขาเพราะว่าบอกเลยว่าไม่มีคำว่าผิดหวังมีแต่ได้กับได้อย่างน้อยขั้นต่ำหลักพันน่ะได้อยู่แล้วหลักพันไม่ว่าจะพันสองพันสามพันน่ะพี่ได้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวบ่ต้องกลัวเด้อเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาแล้วตอนนี้อยู่ที่เปอร์เซ็นต์สีเขียวนะพี่สามารถเพิ่ม bet ได้เลย อืมยังไงยังไงเกือบเต็มจอไปยังไงพี่บอกแล้วว่าเปอร์เซ็นต์เขียวอ่ะเพิ่ม bet ได้เลยมันจะเปย์ให้ไม่ต้องกลัวนะคะพี่ เออไปกันต่อเลยอีกสี่หมุนสุดท้ายเปอร์เซ็นต์ก็จะมีขึ้นมีลดตลอดเวลานะพี่สามารถดูได้ทุกสิบนาทียี่สิบนาทีก็สามารถดูได้เลยว่าเปอร์เซ็นต์มันขึ้นหรือว่าเปอร์เซ็นต์มันลดเร็วหรือยังเราจะไปที่ bet ห้าสิบแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าไม่กลัวเรามีตัวสูตรไว้ค้ำชูจะกลัวอะไรเออยังไงล่ะเพ่ ไปกันต่อเลยแล้วกันครับผมมีของหมุนสุดท้ายรอลุ้น scatter นะมันก็ล่อหน้าล่อตามมาแล้วจ้ะพี่จ๋ามาแล้วจ้าเห็นหรือยังเนี่ยจะไปกลัวอะไรเปอร์เซ็นต์เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ที่สีเขียวเราก็แค่เล่นตามเปอร์เซ็นต์แค่นั้นไม่ได้ยากเลยค่ะ ไปกันต่ออีกของหมุนสุดท้ายนะจ๊ะสำหรับนักมวยของเรา ปืดปาดปาดปูน ปารุนปารินปาราน <laughs> อ่ะอีกสองหมุนสุดท้ายจ้าสำหรับ bet ห้าสิบของเรา ไหลไปต่อได้เลยครับกระโดดมาในรอบนี้โอ้โหไวมา combo สวยจัดจ้าอีกหนึ่งหมุนฟรีสุดท้ายนะพี่ combo ไฟลุกไฟลั่นไฟระบงไฟระเบิดมาแล้ว <laughs> ไป รับไปก่อนพันสองนะ รับไปก่อนพันสองสำหรับ bet ห้าสิบในรอบนี้นะจี ปิดท้าย ที่ bet สองบาทเลยแล้วกันนะพี่นะ ไปสักสิบหมุนเดี๋ยวจะเล่น bet ต่ำให้ดู spin on แตกง่ายบอกเลยนะจ๊ะ อ่ะไปกันต่อเฮ้ยยังไง bet สอง K มาสี่ตัวยังไง scatter มาอีกสองแล้วครับผม เฮ้ย bet สองไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะพี่นะ อ่ะโอเคถ้านั้นเดี๋ยวน้องก็จะขอตัวไปถอนก่อนเพราะว่ามาทุนแก้นิดเดียวเองหลักร้อยเองพี่ร้อยกว่าบาทเองนะได้กำไรมาแล้ว สองพัน กว่าบาทก็ได้ถือว่าได้ค่ากับข้าวใครอยากเล่นใครอยากตามลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยเป็นลิงก์ที่น้องปักหมุดเท่านั้นวันนี้ก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะครับบ๊ายบาย